Rattana JanssonSweden family จ้าแล้วก็น่ากันย่างเล่นได้จ้าย่างออกกำลังกาย น้ำจ้ะน้ำมันไหลน้ำน้ำไหลจ้ะคุณ น้ำมันไหลจ้ะ น้ำ มันตก น้ำใช้ทางอะไรเนี่ยน้ำคลองทางอะไรจ้ะ น้าย่างเล่นจ้ะเดินเล่นจ้ะ น้ำน้ำจ้ะ เดินไปเรื่อยๆจ้ะ น้าก็ย่างเล่นจ้ะเดินเล่น เดินพมานอกออกกำลังกายมัน สายน้ำจ้ะ ฝนตกจ้ะฝนตกทางสวีเดน ใบไม้กะ ย่างเล่นจ้ะย่างเล่น มีบ้านคนหรอจ้ะบ่ เป็นตาย่านดอกย่างเล่น พมานอก อันนั้นกับบ้าน บ้านหรือว่าบริษัทก็จ้ะ ใบไม้ร่วง แล้วดูใบไม้ผลิใบไม้มันสีเหลืองเหลือง สีเหลืองเหลืองจ้ะ อยู่ใกล้ถนนจ้ะ ถนนใหญ่ ย่างกลับบ้านจ้ะ มันก็เป็นซอย บ้าน พระเจ้า มันก็เป็นถนนจ้ะถนนใหญ่จ้ะมันสิมี ซอยเฮายางสำหรับปั่นจักรยานล่ะก็ย่างจ้ะตรงนั้น ตรงนั้นก็เป็นทาง รถแล่นจ้ะ นี่ทางย่างออกกำลังกายไปยังสั่นละจ้ะ ฝนตกย่างเล่น ลูกๆโรงเรียนจ้ะ ไปลาดย่างสักพักแล้วก็จะไป ทับลูกสาวจ้ะ เพราะเป็นลูกสาวมาหอดบ้านนะพ่อ มาย่างเล่นออกกำลังกายจ้ะ ย่างเล่นออกกำลังกายแน่อันนั้นเป็น อันนั้นกับบ้าน บ้านคน นี่ก็เป็นเนี่ย เดินไปจักรยานมานี่แหละจ้ะปั่นจักรยาน จักรยานไปจอด แล้วก็ปั่นออกกำลังกาย ย่างพุ่มมันนอด จ้ะ มันก็คล้องน้ำ ไหล นี่ก็เป็นป่า นี่ก็เป็นทาง นี่ก็เป็นทางจ้ะ ทางไป ทาง นี่ถนนนี่รัตนากับยาง กลับบ้านจ้ะ เห็นถนนเนี่ยแลนรถแลนบ่จ้ะ วิวเราจ้ะเป็นวิวสวยงามมากๆสวยงามจ้า มาเดินเล่นจ้ะสวยงามจ้า ใกล้จะฮอดบ้านแล้วล่ะจ้า จ้า สวัสดีจ้า ไปฮอดบ้านแล้วจ้ะ อีกจักหน่อยก็ฮอดแล้ว มาเดินเล่นออกกำลังกายจ้ะ ออกกำลังกายแน่ ออกกำลังกายไปเอาก็ ฝนก็ตกอีกจ้ะตาล่อให้ต่อ เมื่อใดสิแดดออก หน้าซับหน้านี่ล่ะ หน้าสดๆนี่ล่ะบ่ได้แต่งหน้า อาบน้ำแล้วแปรงฟันอาบน้ำแปรงฟัน ย่างออกกำลังกายจ้ะ ลูกๆเลิกเรียนแล้วมั้ง ย่างเด็ก ย่างออกกำลังกาย ซอยนี่ซอยบ้านนี่ล่ะจ้ะ ซอยหมู่บ้านรัตนาเนี่ยอยู่นี่ล่ะ มันก็เป็นถนนเนี่ย ยิ้มหน้าให้เย็น เย็นจ้ะอากาศเย็น ต้นจอ ต้นนี่ งามงามจ้ะ ตรงสวยงามดี ต้นจรอน ต้นคริสต์มาสอะต้นจรอน เรียงสวยงามเลย หน้าสดสดนี่แหละจ้ะ ไม่ได้ใส่แอปใส่หยัง ไม่ได้ใช้แอปใส่อะไร หน้าสดสดนี่แหละจ้ะ มีซอยซอยนั่นซอยนี่ ย่างออกกำลังกายจ้ะ ย่างออกกำลังกายแน่อ้วนหลาย จ้า ออกกำลังกายนี่ อ้วนอ้วน เครื่องออกกำลังกายกับมีอยู่แต่ว่าลูกชายว่า ให้แม่ไปเดิน ไปวิ่งไปเดินบ้าง นั่งนั่ง อยู่บ้านหลาย นั่งนั่งนอนนอนกินกิน หลายกิโลละจ้ะ อืม น้ำหนักขึ้น <laughs> เสื้อผ้าก็สิใส่บ่ได้ สิได้ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ อืม ใกล้ละอีอีบ่ฮอดกี่สัปดาห์นี่ก็ฮาโลวีนละจ้ะ อืม ที่มากับฮาโลวีนจ้ะ รถยางรถแล่นสวนสวนอยู่ น่าสิข้ามทางเลยจ้ะ ข้ามทาง นี่ก็บ้าน บ้านพระเจ้า บ้านบ้านบ้าน น่าสิข้ามทางก่อนจ้า ข้ามถนนจ้ะ ข้ามทางมาลาย ข้ามทางมาลายจ้ะ นี่ก็สิ ย่างขึ้นไปบ้านตัวนั้นน่ะ แม่นลูกสาวเอียดีกลับบ้านแล้วมั้ง ใส่เสื้อฝนตกเนาะ ฝนตก ฝนตกฝนตกฝนตก ฝนตกแห้งหลาย ใหม่ๆก็ร่วง เต็มสนามอยู่ แม่นะจ๊ะ เข้าใจว่าเฮ็ดหยังน้อวะ เชื่อกันก็เชื่อกันโบสถ์ เชื่อกัน อันนั้นก็เชื่อกันจ้ะ เชื่อกัน โบสถ์ ถ้า ตอนเมืองไทยก็เป็นวัดแล้วจ้ะ อันนี้เป็นโบสถ์ ย่างขึ้นมาแล้ว แกฮอดบ้านแล้วจ้ะ นี่ก็โรงเรียนลูก นี่ก็โรงเรียนลูกแล้วจ้ะ โรงเรียนลูกแล้ว ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Rattana กับลูกสาวเย็นนี้ด้วยจ้ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย